ทีนะครับก็มีการรำโชว์อย่างนี้นะฮะ ชาวบางไทรทุกท่านก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ครั้งแรกนะฮะ ที่มีโอกาสมาลำถวาย ชาวพรหมหรือว่าไตรอันนะครับ
เออยิ้มหน่อยดิกิ๊ฟ เออยิ้มหน่อย
ให้แก่เยาวชนรุ่นหลังไว้ดูกันนะฮะ
ฝากมาคอยนับ
นางรำของเราก็มาไกลนะครับมาจากบางพลีนะฮะ สมุทรสาครหรือว่ากรุงเทพนะครับ เดินทางมาไกลนะฮะ
บางไซบางไซ
ใช่เขาบอกมาจากสมุทรปราการ
ใช่เด็กกับบาง
เด็ก
เออดูลูกมึงอะดูลูกมึงอะ
สังเกตดูนะครับ หวยวันหน้าจะออกอะไรขอให้ดูมือนางรำนะครับ
4 4 4 4